น้าเบียร์88สวัสดีครับผมวันนี้มีรอก Curado DC เข้ามาใหม่ 1 ตัวนะครับ นะเข้ามาใหม่ 1 ตัวนะ ตัวนี้เป็นรอบ 8 นะครับ 151 XG นะครับรอบ 8 หมุนซ้ายนะครับ spool ก็ ปกตินะครับเสียง DC ก็ปกตินะครับ แต่ว่ามันจะมีริ้วรอยนี่ ตามนี้นะครับไม่แน่ใจว่ากล้องเห็นหรือเปล่านะนี่ตรงนี้ นะครับนะครับริ้วรอยก็พอสมควรนะแล้วก็มีริ้วรอยอยู่ตรงนี้นี่ฝาปรับหน่วงนะครับพวกนี้มันมีของแต่งเปลี่ยนใส่ได้หมดเลยนะครับริ้วรอยภายนอกอะไรอย่างนี้นะครับ body ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับนะ หมุนลื่นนะครับ DC ทำงานปกตินะครับ นะ ขอโทษ ลื่นๆเลยนะครับตัวนี้ ประมาณนี้นะครับ นะครับเสียง DC ยังปกติอยู่นะระบบหน่วงปกติครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะ นี่นะครับ spool ไม่มีรอยอะไรนะ ครับ อันนี้เป็นคราบสติกเกอร์นะ สมบูรณ์ปกติดีครับดู ความดูคราบนะฮะ อันนี้เช็คให้เรียบร้อยแล้วครับพร้อมใช้งานเลยนะครับตัวนี้ ไม่มีกล่องนะครับตัวนี้ไม่มีกล่องนะครับถ้าท่านใดสนใจตัวนี้นะครับในราคา 4,250 แล้วกันขอค่าส่งสัก50 บาทนะ4250ครับจัดได้เลยครับให้ไวเลยก่อนที่ใครจะเอาไป นะ จัดไปครับผม